สวัสดีครับ มาเจอกับเบลอีกแล้วนะครับในช่วง MOOF สี่สิบเก้า Unbox สำหรับวันนี้นะครับเบลก็มีสินค้าตัวใหม่อยากนำเสนอให้เพื่อนๆดูกันก็คือเจ้าตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ก็คือหน้ากาก M สี่สิบเก้า นะครับสำหรับเจ้าหน้ากากตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นล่าสุดเลยที่เราพัฒนามาจากตัวหน้ากากรุ่นก่อนๆของเรา แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มที่แพ็กเกจของมันดีกว่านะครับก็คือเจ้าตัวหน้ากากนี้มันจะอยู่ในซองแบบนี้นะครับก็จะมีสีให้ดูว่าเป็นสีอะไรแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของมันครับเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็นตัวหน้ากากนี้เลยนะครับที่มีสายคล้องคอด้วย สำหรับเจ้าตัวหน้ากากนี้นะครับเราก็จะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับแล้วก็ส่วนทรงของมันเราปรับทรงใหม่ให้มันกระชับแล้วก็ใช้งานง่ายกว่าเดิมครับ Design ของหน้ากากตัวนี้นะครับก็ปรับมาให้กระชับกับใบหน้าของเราแล้วก็ยังหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะครับเวลาสวมใส่เพราะว่าหน้ากากตัวนี้เนี่ยมันจะมีโครงลวดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเราสวมใส่เนี่ยมันก็จะพอดีกับตรงจมูกของเราแล้วก็จะมีพื้นที่ที่ทำให้เราหายใจได้คล่องยิ่งขึ้นด้วยครับสำหรับตัวสายเราก็พัฒนามาให้ความยาวของมันเนี่ยเหมาะสมยิ่งขึ้นเวลาใช้งานก็จะได้พอดีนะครับส่วนตัวความนุ่มของตัวสายเนี่ยก็ทำให้มันนุ่มขึ้นกว่าเดิมเวลาสวมเนี่ยจะได้ไม่เจ็บหูด้วยครับวัสดุของหน้ากากตัวนี้นะครับชั้นนอกจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ที่สามารถสะท้อนน้ำได้ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นผ้ามัสลินสองชั้นนะครับที่สามารถยับยั้งแบคทีเรียได้แล้วก็ยังหายใจได้สะดวกด้วยครับหน้ากากตัวนี้นะครับเราก็สามารถซักและใช้ซ้ำได้มากกว่า สามสิบ ครั้งเลยนะครับก็ไม่เปลืองเงินด้วยแถมยังรักโลกด้วยนะครับแพ็กเกจและราคาของหน้ากาก M สี่สิบเก้า ตัวนี้ก็จะมี สอง แบบด้วยกันนะครับก็คือแพ็คหนึ่งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็แพ็คสุดคุ้มตัวนี้ สาม ชิ้นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทด้วยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ทางเพจ MOOF สี่สิบเก้า ยังไงสามารถติดตามกันได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหน้ากาก M สี่สิบเก้า ตัวใหม่ของเรา ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถถามได้ทางช่องทางด้านล่างของเราตรงนี้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยผมก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ